สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Millie สโนว์ค่ะ
สวัสดีครับ เป็นต่อครับ
สวัสดีครับชีตาครับผม
เย้สมุยครับ
สวัสดีครับผมแฟรงค์ครับ
ครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนตอบคำถามห้ามซ้ำกันนะครับ
โอเค
คำถามแรกนะครับ อาหารไทยที่ชอบ
ต้มยำกุ้ง
ผัดไทย
ส้มตำ
มัสมั่น
ไข่เจียว
ผลไม้ที่ชอบ
แอปเปิล
แตงโม
กล้วย
องุ่น
สับปะรดครับ
จังหวัดที่มีทะเล
ตราด
ภูเก็ต
ชลบุรี
เอ่อระยอง
จันทบุรีฮะ ตื่นเต้นอยู่นะ
จันมีทะเลด้วยเหรอ
เออจันมีจันมี
เฮ้ยจันมีเหรอ
จันมีจันมีจันมี
จันมี จันมีแน่นอน
เป็นความรู้ใหม่นะเนี่ย
จันมี
สถานที่ท่องเที่ยวในภาคใต้
โอ้โ
ระระยอง
ตายแล้ว
ห
ตาย
เอิ่ม
ระยองไม่ได้อยู่ภาคใต้
ใต้
ภาคใต้
อะไรอะเกาะเกาะเกาะสมุย
เฮ้ย รู้แล้วคิดออกแล้วเออ ใช่
เฮ้ย
ภูเก็ต
เอ้า ตรังเกาะตรัง
ฮะเกาะตรังคืออะไรก่อน
ไม่มี อะไรอะไปแล้วเหรอหาดป่าตองครับ เออ
เออ
อ่าถ้ำมรกตฮะ
เย้
เออ
หาดป่าตองหาดป่าตองอยู่ในภูเก็ตหรือเปล่า
มาแบบมีความรู้
เอ้
อ้าวก็อยู่ภาคใต้ไง
ย อ่า
ไม่เป็น subset นะเนี่ย
อ่า
เฮ้ย
ประเทศที่อยากไปค่ะ
ญี่ปุ่นค่ะ
ออสเตรเลีย
อเมริกา
จีน
เกาหลีฮะ
เออ
ชื่อผักในตลาด
อืม
อื้อหือ
ผักกาดแก้ว
กะหล่ำปี
มีปะ
ผักบุ้ง
เฮ้ย เวละเห็ด
เขียนใช่
ตำลึงฮะตำลึง
เห็ดแหละ
สัตว์ที่ชอบ
มันมันก็คงมีแหละมั้ง
อะไรนะคะ
สด
สัตว์ที่ชอบ
หมาค่ะ
กระต่ายครับ
ชีตา
แมว
เออ
หนูฮะ
ชอบหนู
เพลงที่อยู่ในหัวตอนนี้
เดี๋ยวคุยค่ะ
อะไรอยู่ซัมเมอร์
ที่หนึ่งในใจของเธอ
เออ
เทสมีครับของผมเอง
เออ
เออเอาดิ
วัดประหลาดครับ
เออ
เออ
สีเสื้อผ้าที่ชอบใส่
ดำค่ะ
สีขาวครับ
อุ้ย
ชมพูฮะ
ไม่ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
เราเราได้ดีเลยนะ
น้ำตาลนะ
อ่า เขียวครับ
ไม่เห็นเคยใส่เลย
ไม่เคยใส่เลย
เคยใส่ด้วยเหรอ
เครื่องดื่มที่ชอบ
เออเออน้ำผลไม้ค่ะ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กกับ
ชานมไข่
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
เฮ้ยตอนนี้เค้ก
อ๋ออ๋อ
ของของ
อเมซอน
เออพูดพูดได้เหรอ
อ่า
เราพูดได้เหรอ ไม่สปอนเซอร์เรา
อ่าชานมไข่มุก
มอคค่า
อ่า ชาไทยครับ
รสไอศกรีมที่ชอบ
mint choc chip ค่ะ
อ่ะ
cookie and cream ครับ
เรนโบว์
มะนาว
วานิลาครับ
ชื่อแอปที่ใช้บ่อย
เอิ่ม
IG ค่ะ
ทวิตเตอร์ครับ
เฟซบุ๊ก
ลาซาด้า
เย้ขายเก่ง
ลายครับลาย
ไลน์อ่ะ
เมนูเส้นที่ชอบ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
ผัดไทยครับ
ยำวุ้นเส้นกุ้งสด
นี่
มามีเหลืองอ่ะ
กูกินกุ้งสดเลยนะกูงง
อ่า เส้นเล็กแห้งครับ
เอ c เซสซอรี่ที่ชอบ
เอ่อต่างหูค่ะ
ทำอะไรครับ
สร้อยคอครับ
เอ้า หมดดี
นี่
นี่นี่อย่าทับ เออ เออแว่นแว่นแว่น
อ่า หมวกครับหมวก
อ่า
โอเคครับ
หมดแล้วเหรอ
ครบแล้ว ไม่มี
จริงๆถ้านับสองจริงๆบ้งกันทุกคนเยอะ
ว่องแล้วล่ะว่องแล้ว
บ้งเยอะอยู่ไง
งั้นก็ขอฝากเพลงซิงเกิลใหม่ของ Millie ด้วยนะคะ เพลงเดี๋ยวคุยนะคะ หรือว่า Talk Later ค่ะ สามารถฟังแล้วก็ติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็สามารถติดตาม Millie ได้ทาง IG YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ Millie สโนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ
เย
เย
อ
้
้
ครับผมส่วนพวกผมอีกสี่หนุ่มนะฮะ แน่นอนฮะฝากซิงเกิล I Like You Summer ครับผมยังสามารถเข้าไปฟังได้บ่อยๆ เลยนะฮะ ใน
นานมาแล้ว
YouTube Channel Insight นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในรายการอะไรกันครับทุกคน
อืม
ลาไซ
ลาไซ
Last
ไอคอน
คอนไอคอน
Icon
ไอคอนป๊อปตัวท็อปเดบิวต์บิวบิว
ป๊อปตัวท็อปเดบิวต์
เ
บิว
ซึ่งตอนนี้เราเดินทางมาถึง
อ
Final Stage แล้วฮะ ก็
อ่า
ยังสามารถเข้าไปกดโหวตได้ในช่วงนี้จนถึงวันที่ 11 ครับผม
อืม
ก็ไปรอติดตามกันได้ครับ
อืม
อวดทางไหนคะ
โหวตทางไหนครับคุณเป็นต่อ
โททางแอปพลิเคชัน Lazada นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามรายการได้นะครับ ในช่องวัน 31 ทุกวันเสาร์2ทุ่ม15 นะครับ แล้วก็ Last Live ในแอป Lazada ด้วย
เย
อ่
ครับ
้ครับผม
า ฝากด้วยนะคะ
เราไว้เจอกันรอบหน้านะครับผม
บ๊ายบาย
เอ ฝากเนื้อฝากตัวฝากผีฝากไข้ได้
ครับ